ไม่ใช่แค่รีวิวครับ เป็น showcase ด้วย ได้ไหมเนี่ย take สอง วู้ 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 โอ้โห โอ้โห art นี่ art เหรอ art โคตรสวยเฮีย
Divine light shines within me.
ไอเชี่ย art โคตรสวย สี่ mana ว่ะ Leona สี่ mana Leona ระเบิดศัตรูของเธอให้เป็นจุน ทายไม่ถูกสักอันเลยกู ผมทายว่าสาม mana สามสี่นะ แต่เป็นสี่ mana สามห้า เมื่อเล่นเป็นการ์ดใบแรกในรอบ
Bask in the light's radiance.
วู้ stun เป็น mechanic stun พันธมิตรของเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเล่นในตอนเช้า โอเค แปลว่าต้องเล่น Leona เฉพาะช่วงเช้าครับเล่น
The dawn has arrived.
ช่วง ช่วงตอนดึกจะ จะกาก ไม่ใช่ อันนี้เป็นมุก เมื่อรุ่งอรุณขึ้นสี่ครั้ง เธอจะ level up แปลว่าต้องเล่นเล่นการ์ด Daybreak สี่รอบ
Behold the divine power of the sun!
โห ไอเชี่ย so so cool อ่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะพระอาทิตย์จะส่องแสงไปทางไหน Leona stun ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด บอร์ดทากรด้วยนะบอร์ดทากรใครยังไม่สังเกตบอร์ดทา
Question all that you are told.
กรสวยมาก
Sunlight burns away all doubts.
แสงอาทิตย์สาดส่องว่ะ ไม่โชว์การ์ดหน่อยเหรอ ยังไม่เห็นการ์ดชัดๆเลยอ่ะ ไอเชี่ย แอนิเมชันแม่งหายจริงว่ะ การตัดสินใจที่กล้าหาญจะทำให้ชนะเกมได้ แอนิเมชันเอฟเฟกต์ทุกอย่างแม่งหายพี่เฮี้ยเลย
I do not believe it. Daylight everlasting!
มันไม่โชว์การ์ดในในคลิปนี้เลยนะ โชว์แต่ โชว์แต่เอฟเฟกต์ขอดูการ์ดอีกทีหนึ่งครับ ขอดูการ์ดก่อนนะ Leona สี่ mana สามห้า Daybreak Stun the strongest enemy เป็น mechanic stun ครับ Stun the strongest enemy ลงมาจะ stun ศัตรูตัวที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วจะ level up ตอนเราเล่นการ์ด Daybreak สี่ใบขึ้นไป พอ level up แล้วจะกลายเป็น สี่ mana สี่ หก Daybreak or when you activate another Daybreak stun the strongest enemy หมายความว่าทุกครั้งที่เราเล่น unit Daybreak ตัวอื่น Leona จะ stun ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมผมคิดออกที่เล่นด้วยกันได้ผมคิดออกแค่ยาสุโอะใช่ไหม mechanic stun ตอนนี้ที่มันดูที่มันดูเข้ากันที่สุดก็ยาสุโอะแต่มันเล่นยากมากอะมันเล่นยากมากนะ Leona ยาสุโอะแถมเป็น curve เดียวกันอีกสี่ mana เท่ากันอีกเอามาดู spell ของ Leona นะครับ Leona Morning Light Give allies plus two plus two this round shuffle Leona into into your deck Daybreak active all ally Daybreak effects at once หมายหมายความว่า หมายความว่าถ้า unit ที่ลงไปแล้ว Daybreak buff หายเนี่ย แล้วเราเล่นการ์ดใบนี้ มันก็จะทำให้ effect Daybreak ของ unit พวกนั้นทำงานอีกทีใช่ไหม อย่างไอตัวหนึ่ง mana สามสามอะลงไปแล้ว buff หาย turn ถัดไป buff หายเป็นสองสองแล้วพอเราเล่นใบนี้ใส่ มันก็จะกลายเป็นได้บวกหนึ่งบวกหนึ่ง effect Daybreak ของมันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้บวกสองบวกสองตรงนี้อีก ใบนี้เก่ง คือไม่ไม่จำเป็นต้องเล่น Leona ก็ได้ ใบนี้ใส่ main deck ได้เลยอะแล้วมันบวกทั้งบอร์ดด้วยนะ ไม่ได้บวกแค่ตัวเดียว อ่า ไปดูไปดูใบทางขวากันบ้างครับ spell ใบใหม่สาม mana soul spell Zenith Blade Grant an ally plus one plus two and overwhelm Daybreak Draw Zenith Blade สาม mana บวกหนึ่งบวกสองติด Overwhelm เป็น buff ถาวรนะ แล้วถ้าใบนี้เป็น Daybreak เราจะจั่ว Zenith Blade อีกใบขึ้นมา เราต้องเล่นเป็นการ์ดใบแรก เท่ากับเรา scenario ที่เราน่าจะใช้ใบนี้ได้ก็คือเราลง unit ไป turn สอง turn สามเรา Zenith Blade ใส่ แต่ว่ามันสาม mana บวก attack แค่หนึ่งอะยังขอขอข้ามไปก่อน ขอดูใบอื่นก่อน อ่าหกหก mana soul spell Sunburst deal six to a unit Daybreak instead silence it this round and deal หก damage to it ก็คือถ้าเป็น Daybreak จะมีผลแค่ silence ก่อนแล้วถึงยิง ใบแชมป์ได้ เป็นใบเป็นใบใบแชมป์ใบแรก แต่คือเราเราดีลหกอะเราดีลหกเราไม่ไปหวังกับใบเลยนะ ผมว่า คือดีลหกเราก็หวังค่าแล้วแหละ เราจ่ายต้องหก mana นะหก mana แม่งอารมณ์เหมือนเราใช้ Thermogenic Beam หก mana ผมว่าใบนี้กากนะ แค่ได้ใบมาตอนเป็น Daybreak ผมว่าไม่ไม่คุ้มขนาดนั้น เล่นกับลักซ์ได้ แต่ว่า แต่ว่าจะคุ้มไหมหก mana deal หกอะเคยรอรอดูรอดูใบสุดท้ายครับสอง mana burst Guiding Touch Heal an ally or your Nexus สองแล้วก็โอ้ยไอเชี่ยใบนี้เก่ง ไอเชี่ยใบนี้โคตรเก่งใบนี้เก่ง Guiding Touch โคตรเก่ง ไอเชี่ย Guiding Touch โคตรเก่งสอง mana heal สองจั่วหนึ่ง สอง mana deal สองจั่วหนึ่งไอ้เหี้ยเก่ง เก่งสัตว์เลย แล้วมันมันเลือกเลือก heal ได้ด้วยนะ จะ heal ally จะ heal unit หรือว่าจะ heal Nexus ไอ้เชี่ยสอง mana heal สองจั่วหนึ่งเชี่ย Guiding Touch โคตรเก่ง แค่เห็นก็เก่งแล้วอะแต่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น deck อะไรนะ deck control ของ Targon deck combo ของ Targon จะเป็น deck อะไรยังไม่รู้ ใบสามัญ Targon แน่ๆใช่ น่าจะเป็นใบของโซลกะนะ แปลว่าโซลกะจะมาใน จะมาใน expansion นี้ใช่ไหม ผมบอกเลย Targon เนี่ย Targon Targon control Guiding Touch ยังไงก็ต้องใส่ Zenith น่าดีกับ midrange สาม mana มันช้าไปไหมครับ Zenith Blade ถ้าเราอยากให้เอฟเฟกของ Zenith Blade มันคุ้มแปลว่าเราต้องใส่ Zenith Blade มาหลายๆใบใช่ป่ะ อย่างน้อยก็สองใบอะแล้วมันบวกแค่หนึ่ง attack กับติด Overwhelm ให้มันจะดีจริงๆเหรอ่ะไปพูดถึง Leona กันหน่อย Leona mechanic ไม่มีอะไรเลย เป็น stun อย่างเดียว ซึ่งไอตัวตัวที่มันเล่นกับ stun ได้ก็มีแค่ยาสุโอะในตอนนี้ บางทีเราอาจจะเอาไปเล่นกับอย่างอื่นก็ได้ ไม่ต้องคู่กับยาสุโอะอาจจะเอาไปเล่นกับลักก็ได้ ที่ผมคิดไว้คือจะเอาไปเล่นกับลักตอนนี้ คือมันเข้ากันไหมไม่รู้แต่กูจะเล่น